เออเขาก็หมุนอ่ะ เอ๊ะโอเค มา
วันนี้เราอยู่กับ
เกมไลน์เพย์นะคะ
อะไร อยู่กับใครอ่ะ
มีนายบันนี่เองอ้าว
ทำไมมันไม่ขึ้นชื่อ ไม่ขึ้นชื่อ
ไม่รู้ เหมือนกัน
กดใจให้ ทำไมเธอไม่เต้นเลยอ่ะ
ของเขาเน็ตเด้งอ่ะปิดเน็ตแป๊บ
Midnight Bunny นะคะ อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายทำแมวอะไร
อะไรวะ ลาก่อย
ดูสิเขาหมุนติ้วติ้วว่ะเน็ตกากเกิน
มันเด้งอีกแล้ว
เขามัน
อ้าวแล้วเมื่อกี้
เอาไพวาหาย
บันนี่กดตรงไหนอะ
อ๋อเจอแล้วเจอไพวาแล้ว เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เขาจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ โอเคนะเขายอม
มาเขาจะเป็นแกะน้อยคอยฝันอยู่นี่ นี่คือเราจะมาประกวดชุดแฟชั่นของเรากัน มิว
ฮะ
ไม่ ไม่ใช่ พูดว่านมเฉยๆนมอยากกินนม
แพรวา
มิวมิวอยู่ไหน มิว มิวมิว
เขาอยากกดใจแต่เขากดโดนแพรวาไม่ได้อะทำไม
ไม่มีมิวอ่ะ มิดไนท์ มิดไนท์ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อคนดีสีสังคม
คนดีสีสังคมมาในธีมอะไรคะ
มาในธีมชิวๆอะ
โอ้โห นี่คือชิว <laughs> ดูเขา ดูเขา นี่คืออะไร
ใน ชุดว่ายน้ำแสนชุดว่ายน้ำกับส้นสูง
เด้งอีกแล้ว
เขายังอยู่ดี เขาไม่ใช้เน็ตแล้วเขาปิดไปแล้ว เน็ตที่นั่นมันกากเกินไป
เรามากับชุด
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำกระโปรงบาน ชื่อชุดนะ ชุดว่ายน้ำกระโปรงบานสีฟ้าสีชมพู มีขนที่มีไข่มุกโบสีชมพู
เจอแล้ว
แล้วก็มีออร่าแมวถือน้ำแข็งใสสีเขียวกับสีชมพู แล้วก็หมวกสีครีม แล้วก็มงกุฎที่มีเพชรไดมอนด์ประดับบน
ช่างไม่เข้ากัน
ตรงกลาง แล้วก็ผมสีน้ำตาล แล้วก็รองเท้าดอกไม้ มีเพชร
ส้นสูง
ส้นสูง ประมาณ3 ฟุต
<laughs> 3 ฟุต เข้ามากับรองเท้าพละ
หน่วยทวิตอะ อะไรนะไหน
เนี่ยรองเท้าพละ
ตอนแรกนัดกันไปเตะบอลนี่ไหนรองเท้าพละเขาเห็นแต่ส้นสูงอะ
เอ้ยใครว่าซ้อนเขา
เออรองเท้าพละ ทำไมบันนี่ขาวจังเลยอ่ะบันนี่
เพราะเขาสดใสและบริสุทธิ์ ผุดผ่อง
ดูเขาดีดำ ดำปี๋ๆเลย
ดำเหมือนตัวจริง
ไม่เขาไม่ได้ดำนะตัวจริง
ตัวจริงดำกว่าใช่ไหม
ไม่ใช่
เสื้อเขาไฮวาดำตัวจริงดำกว่า เขายืนอยู่อย่างนี้เขาจะเป็นเด็กดีเขาจะเล่นดนตรีให้ฟังนะแพรวะ
แล้วทำไมอ๋อถามไปแล้วเมื่อวาน
อ่าฮะ ถามว่าอะไร
ถามว่าหน้าสันมาเหรอ ถามไปแล้ว
อืมก็สันสิ
อ้าวแล้วอันที่โกงสันอ่ะ
อ่า มันเป็นตากลมๆไปแล้ว
<laughs> เอาแล้วตอนนั้นมันไม่แบนเหรอ
ไม่แต่มันกลับไปเป็นค่าเริ่มต้นใหม่อะ
อ๋อ
แล้วเขาก็ต้องเก็บเงินสันเองนะเนี่ยลำบากเหลือเกิน
<laughs>
แต่ตอนนี้ก็ยังมีคนโกงอยู่อ่ะเด็จริง
พูดถึงการโกงโอ้ยชอบเลือดจังเลยหิวเลือด หิวนอก
ๆดื่มไหม
มาดูตู้เสื้อผ้าฝั่งนี้นะคะเธอมีชุดญี่ปุ่นแค่2ชุดนะคะเธอใส่อะไรไปโรงเรียนคะ
อืม ก็ใส่ชุดนักเรียนสิจะให้ใส่ชุดญี่ปุ่นไปเหรอ
มันเรียกชุดอะไรนะมัน
กิโมโนะหรือยูกาตะ
ยูกะตะคืออะไรกิโมโน
ก็เป็นชุดสั้นๆ
อ๋อมันผสมกันมั้ง ยูกะตะเหรอ
เขาว่าน่าจะยูกาตะ นี่ตรงนี้โซนเขาเอง
ไหนเอาอะไร ไหนโซนเนี้ยเหรอ
ใช
วิหม่วกสวยอ่ะมันมีเพชรอยู่ด้านหลังด้วย เพชรรูปหัวใจ
เขาไม่ได้นั่งตรงนั้นแล้วนะเธอ ให้ว่าค้างอ่ะเพราะว่าเขากดแล้วนะค่ายของเขาก็ค้าง
เขาค้างเหรอ
ให้ว่า
เออเขายังไม่ค้างเลย เราจะมามองพระจันทร์กันนะคะพระจันทร์
พระจันทร์เขามันขยับได้ด้วยนะเธอ
หื
เป็นแบบ super rare
super rare เลยใช้สูตรเหรอ
อืม
เฮ้ super rare เดี๋ยวเราถ้าใครอยากได้สูตรนะคะก็เชิญไปกด subscribe ช่องนี้นะ
ช่องไหนคะ
เรามานั่งเล่นทำอะไร
เขามีสูตรดีนะ
ทำหอยอะไร
อันนี้เขาคิดเองนะแพรวะ มันได้แบบครั้งแรกสูตรหมุน
คืออะไร
lucky spin เอา super rare
มันเป็นยังไง
มันก็คือสูตรไม่แยกไม่แจกเขาอุตส่าห์นั่งคิดเอง <laughs> เขาทดลองเล่นมาตั้งแบบตังหายเป็นหมื่นเลยนะแพรวะ
แจกสูตรแจกสูตร <laughs> แจกสูตร
เขาทดลองเฉยๆเพื่อความชัวร์มันก็ได้แค่ super rare กับ item อะมันได้แค่สองอันเองได้ super rare สอง item หนึ่ง แล้ว super rare อันเดิมเนื้อแพรวาที่อนาถกว่า
โอ้ยอีกแล้วเด้งอีกแล้วเด้งทุกรอบเลย
เยอะ
ไปเล่น Minecraft กันเถอะยังโหลด Minecraft ไม่เสร็จเลยยังไม่ได้อัปเดตเลย
เขาไม่อัพหรอกรอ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 ทุกคนอัพ
เขาว่าเขาจะโหลดเวอร์ชันใหม่แต่ว่าแบบ
รอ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 
ไปเรื่องอื่น ไปเกมอื่น
เวอร์ชันใหม่เขาได้ยินว่ามันมีไป15แล้วนะเห็นเจอในเน็ตอะ ให้แพรวาหายค้างแล้ว
เย้มิวก็หายค้างแล้วก็ติด หมิวก็ไม่ค้าง เขานะ
เราเพิ่งสังเกตอันนี้อะ
ทำไมผมมิวสวยจังเลยแล้วลูกโป่งได้มายังไงอะ
มีคนให้ไง
เขาอยากได้บ้างจังเลยมันใช้แคสหรือเปล่า
ใช่
ไม่เขาอยากได้เอามาซะ
เขามีสองอันเอาไหม
นี่คือการเพิ่มบิว
เขามีสองอัน
อยากได้อ่ะ
มันมีตอนแรกเขาไปขอให้คนส่งให้แล้วก็มีแล้วก็ไปแล้วเขาซื้อไงจ่ายใจ100ใจทีนี้เขาก็ไปซื้อแล้วทีนี้อยู่ดีก็มีคนส่งมาให้อีกอัน
เอออยากได้อยากแบบให้ส่งแบบเสื้อผ้าให้กันได้เนาะ
เนาะถ่ายโอนแบบอะไรซ้ำๆก็บริจาคไป
เนาะ แดงอีกแล้ว
<laughs> เขายังอยู่เป็นสุข
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย ลาก่อยแล้ว
ปิดปาร์ตี้แป๊บ
ปาร์ตี้บ๊ายบายจ้าหมิวกำลังเต้นอยู่เลย
เขา อย่างมีความสุขเขาปิดนะ
ปิดเลยโอ้ยเดี๋ยวเขาอาบน้ำก่อนแล้วเขาปิด
เอ้ยหนอจะบ้าข้างอะไรอาบน้ำแถวนี้ดูแพรว่าอาบน้ำ
เขาอยากอาบน้ำเขาหิวน้ำเขากินดีกว่า กินน้ำที่ตัวเอง เอาปิดแล้วเหรอ
<laughs>
ปิดแล้วเหรอต่อไปเฮียจะ
เอาแพรว่าอุตสาเกินเขาไปแต่งตัวใหม่ดีกว่า แบตลดอย่างรวดเร็ว
ต่อมา
แต่งตัวใหม่เย่
ตื้อดื้อดื้อ ตื้อดื้อดื้อ
แต่งตัวให้เขาแต่งตัวแบบไหน
แต่งตัวแบบ
สไตล์อะไร
เซ็กซี่
อ๋อแบบเซ็กซี่
ที่สุดเท่าที่จำได้เท่าที่มี
โน
นี่เขาอยากแต่งตัวใหม่แต่ว่าตัวนี้ก็ดีนะ
เอาแบบเซ็กซี่ นี่
โอ้โหเธอมากับชุดชั้นในวาโก้
ใช่เหรอ
เขาจะแต่งธีมนักเรียนน้อย
นักเรียน
นักเรียน เรียนน้อยน่ารัก คึกคักเวลาเดินเล่น
นักเรียนน้อยน่ารัก
เกรียนน้อยใจเย็นๆเวลา เดินเล่นเขาอยากใส่ชุดแลนะอันเนี้ยแต่ว่ามันดำมันไม่มีอันไหนเข้าเลย
อันที่สุ่มฟรีปะ สุ่มฟรีปะของแคสอะ ใช่ไหมที่มันเป็นโกธิอะเขาได้อันเนี้ยได้
ไม่รู้
super rare มา
Oh my god เธอได้ได้อย่างไร
โชคช่วยอย่างเงี้ย เฮ้ยอย่างนี้น่ารักอันนี้แหละเซ็กซี่แล้ว
เป็นสาวญี่ปุ่น
นี่แพรวาเสร็จแล้ว
เขาใส่ชุดขายป๊อปคอร์นดีกว่า จะมาขายป๊อปคอร์น
มีคนโยนขึ้นมาด้วย ใครมารั่วแถวนี้
นักเรียนไฮโซใส่ขนหมา
นี่แต่งตัวเซ็กซี่แพรวา
โอ้โหเซ็กซี่
นี่อุ้ยมีมันเพิ่มอย่างรวดเร็วเลยเกือบ20ใจแล้ววันนี้
มาก ถ้ามันไม่มีเซ็นเซอร์ตอนอาบน้ำนะเขาเซ็กซี่
อี แพรวาอย่ามาลอกจิต เขาต่อไปเขาท้าแพรวาแต่งบ้าง
ไม่เขาไม่มีชุดไหนเซ็กซี่เลย
มาแต่งชุดเป็นชุดนักเรียนกัน
เนี่ยเขาชุดนักเรียนสุดแล้ว <laughs> มันไม่มีอันไหนที่นักเรียน
มาแต่งเป็นนักเรียนกันแพรวา
นักเรียนแนวไหนอะ
แนวไหนก็ได้
เขามากับชุดนักเรียนรักสัตว์โลก
แต่ รักสัตว์ เอานักเรียนนะมาแต่งเป็นนักเรียน
เขานักเรียนรักธรรมชาติแอนรักสัตว์เขาแต่งได้แล้วโอ๊ยโทษที
ฮะจะไงทำไม รักชาติด้วยเหรอ รักธรรมชาติ นี่นักเรียนเขา
ดีเขาแต่งแล้วนักเรียน
อุ้ยใส่ผิดทำไมนักเรียนมันต้องใส่ที่คาดผมสีเกต
ก็เดี๋ยวเขาไปเปลี่ยนทรงผมก่อน
เฮ้ยมันเหมือนเขาลืมอะไรไป
นักเรียนต้องดัดผมแกะใช่ไหม
ไม่จำเป็นป่ะ บางโรงเรียนมันยังปล่อยผมไปเรียนได้เลย
นี่เขาเรียบร้อยธีมนักเรียนรักสัตว์โลกและธรรมชาติ
ไหนรักโลก
<laughs> มันได้เท่านี้อ่ะชุดเขามีไม่เยอะ
ไหนไหนมันรักโลก
<laughs>
เออ ของ
เวอร์ไปละไม่ต้องเอาที่ใส่หู
ของเขาอยู่นี่แพรวา
ถ้าเป็นนักเรียนธรรมดาเขาก็ไม่มีออร่า
นี่ของเขา นี่
สวย สวยค่ะ
รักสัตว์เลยของเขารักนก <laughs> มันมีนกบินอยู่ข้างๆ เอเราไปปิดคลิปกันเถอะแพรวา ตาแพรวาเชิญ ไปปิดอยู่ห้องแพรวาดีแล้ว เฮ้ยมันลดราคาเต็มเลยอ่ะ
อะไรลดราคาจะซื้อเหรอแต่มันก็ยังแพงอยู่ดีนะ
ไม่ซื้อ หาเองก็ได้ลำบากอะไร จริงไหม แพรวาเชิญรูมเราจะได้ปิดคลิป
อะไรนะ
ปิดคลิปเร็ว
ปิดแล้ว
อ้าวไม่บอกเขาเขายังถ่ายไม่หมดเลย โอเคเขาไปปิดคลิปในห้อง
ถ่ายด้วยเหรอ
ใช่
เอ้า ไม่รู้ไม่หลัง
ไปทิ้ง ยังไงคลิปนี้ก็ลาไว้ก่อนเท่านี้แล้วกัน ถ้าชอบก็กดไลค์และ Subscribe ให้นะ บ๊ายบาย